เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมเติ้ลคนเดิมกับเกม TalesRunner ซูเปอร์ไทยแลนด์กันอีกแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้มีกิจกรรมใหม่ซึ่งเป็นกิจกรรมก็อบลินนะครับผมนะ และแน่นอนเราจะมาเปิดกล่องประจำกิจกรรมก็อบลินกันหน่อยดีกว่าครับผมนี่ฮะกล่องสมบัติก็อบลินทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องด้วยกันนะครับเป็นแบบล็อกนะครับผมหลังจากที่ฟาร์มกันมาเนิ่นนานประมาณ สี่ห้า วันได้นะฮะก็ตามนั้นแหละก็ข้างในจะประกอบด้วยในนี่ฮะอ่าแพ็คปีศาจโบราณทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันเนาะก็มีทรงผมรองเท้าถุงมือชุดแล้วก็เขาส่วนหัวนั่นเองนะแล้วก็มีกล่องในฮะซึ่งเป็นไหสมบัติของหัวหน้าก็อบลินโอ้โหอย่างกับไหปลาร้า <laughs> นะฮะก็เหมือนไหปลาร้าจริงๆนะฮะข้างในก็จะมีนี่ฮะดอกบักวีสิบดอกอ่าส่วนผ้าประคอผู้ผีซึ่งเป็นส่วนคอแล้วก็โคมไฟผู้ผีเป็นส่วนหลังหนึ่งอันแล้วก็มีนี่ฮะผลึกน้ำแข็งพิษซึ่งเอาไปตีบวกกลายเป็นคริสตัลน้ำแข็ง อ่าพันปีซึ่งเอาไปแลกเป็นของ Double S ส่วนพางนอกได้ด้วยนะซึ่งจะตีติดไหมก็แล้วแต่ดวงเนาะแล้วก็จะมีนี่ฮะเศษลูกแก้วของเทพปกครองเมืองซึ่งเอาไว้เป็นแลกเป็นชุด Double S ได้นะครับผมนะซึ่งอย่างอื่นก็จะมีนี่ฮะเศษลูกแก้วก็ตามที่บอกไปอ่าดอกบักวิหนึ่งดอกแล้วก็มีเหรียญก๊อบลีมีหนึ่งร้อยเหรียญห้าสิบเหรียญสิบเหรียญแล้วก็ยี่สิบเหรียญแล้วก็มีห้าเหรียญด้วยเนาะตาอ่าสัญลักษณ์โนริแกก็มีสองแบบนะมีเจ็ดวันแล้วก็ มี นี่ฮะมีสีน้ำเงินกับสีแดงนะเจ็ดวันตามนี้เนาะตราก็อบลินเอาไว้แลกชุดนะครับผมตามนี้ได้เลยแลกเป็นชุด S ก็ได้แลกชุด Double S ก็ได้นะฮะนี่ตามนี้ครับผมนะมา ลุยกันเลยดีกว่าหนึ่งร้อยกล่องโอ้โหฟาร์มมันเนิ่นนานมากๆเปิดด้วยยอนโอนี่แหละฮะหลังจากที่ pre-order ไปก็จัดให้แม่นางได้เปิดซะหน่อยละกันนะหนึ่งร้อยกล่องจัดไป มาดูกันดีกว่าว่าจะได้อะไรมาทีละกล่องดีกว่าไม่เปิดสิบกล่องแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินเนาะมา กล่องที่หนึ่งฮะไปครับผมตัวแรกกุญแจเหรียญห้าเหรียญครับผมอ่ามีตัวแรกกุญแจด้วยเนาะมาเปิดต่อไปยาพอยตากอบลินสอง อ่ะเปิดต่อครับตากอบลินตากอบลิน เหรียญหายไปไหนหมดมา เหรียญหน่อย ดอกบักวีดกับตรา มาต่อครับ สิบเหรียญ อือตากอบลินสาม เปิดไปที่อาร์เอามาทำเพื่อไม่เอาเออขอเหรียญยังดีสักกว่าเลยฮะเหรียญยังดียังดีสักกว่าเลย มา เปิดไปโอ้โหทีอาร์มาแกตากอบลินโหมาเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยตากอบลินเนี่ย อ่าเปิดมาอือหือได้แทบทุกกล่องเลยนะมั้งเนี่ยไอ้ตากอบลินเนี่ย อุ้ยโอ้โหได้ไหปลาร้ามาแล้วฮะ มาแล้วฮะหนึ่งใบเรียบร้อยฮะมาแล้วฮะหนึ่งใบมาต่อครับ สิบกล่องก็ได้แล้วฮะ ไหสมบัตินะของหัวหน้ากอบลินได้มาแล้ว ขอเรียกสั้นๆว่าไหปลาร้าแล้วกันนะโอเคห้าเหรียญ จับไปเปิดไปยี่สิบเหรียญครับผมขอบคุณมากครับ นะเปิดไปสิบเหรียญตากอบลินอ่า เปิดต่อครับสิบเหรียญตากอบลินหืมได้แทบทุกกล่องเลยเนี่ยตากอบลิน อ่ะเปิดไปชุดครับผมอ่าได้ชุดฮะได้ชุด เปิดไปสิบเหรียญฮะ แล้วก็ตราก็อบลินโอเคมาเปิดตั๋วกุอืมตั๋วและกุญแจแล้วก็ตรา เปิดไปอ่าโอ้โหน้ำยาโชค ที อาร์ เกลือจัดไม่เอาโอเค ยี่สิบกล่องผ่านไปดูสิ อือหือตราอย่างเพียบแล้วก็ได้ไหมาแล้วหนึ่งใบมาเปิดต่อเลยดีกว่าครับผมมา ไปครับผมอ่ายี่สิบเหรียญอุ้ยใส่ลูกแก้วขอบคุณมากครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วเปิดไป โอ้โหห้าหมื่นอือหือเหรียญก๊อบลินอ่ะเปิดไป เปิดไปห้าสิบเหรียญอุ้ยขอบคุณมากครับอือนั่นแหละดีงาม the best อ่ะเปิดไปตากอบลินถุงมืออือได้มาแล้วโอเคขาดชิ้นนี้อยู่พอดีเลยคือผมได้ครบแล้วไงขาดแค่ถุงมือสุดท้ายก็ได้มาแล้วนะฮะมา เปิดต่อครับ เขาครับผมอ่าเก็บไว้ก่อนได้ซ้ำก็เก็บไว้ก่อนเผื่อแลกชุดเนาะอ่ะตากอบลิน ที อาร์ ไม่ต้องเอามาตากอบลินอ่ะเปิดต่อห้าเหรียญตาหนึ่ง ตราสองตราอีกสองเป็นสี่โอ้ตราเยอะมากน้ำยาทีอาร์ไม่ต้องเอามาครับผม เอามาแต่เพื่ออะไรน้ำยาทีอาร์ เออ มา สิบเหรียญ ตากอบลินเฮ้ยขอไหขอไหอีกสักใบหนึ่งมา ไม่มาเลยฮะมาเปิดด้วยมุกหมากเลยแล้วกันมา เปิดเลยปึ๊บ โอ้โหทีอาร์น้ำยาพอยต์ เอาเหรียญมาเอาเหรียญที่กิจกรรมมาโอ้โหไม่มาเลยไม่มาเลยครับถุงมือซ้ำอ่ะเก็บไว้ก่อนอ่ะอ่ะค้าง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 อ้าวโอ้โหค้างมาก็เกลือ โอ้โหสุดยอดจริงๆ ตราอ่ะ ตรามาเยอะมากเลยอุ้ยไหใบที่สอง นี่ไงครับผมสองใบละสองใบละสองใบละมาเปิดไป ห้าเหรียญตราหนึ่งอ่ะหาไปสี่สิบกล่องแล้วนะฮะ หายมาสองใบ อ่ะเปิดไปสิบเหรียญตรา อ่ะต่อโอ้โหทำไมมันดูเน่าๆวะเนี่ย โอเคยี่สิบเหรียญ ได้เหรียญเยอะอยู่นะเนี่ยตั๋วและกุญแจ ที อาร์ อ่ะเปิดสิบเหรียญตราหนึ่ง อาจจะผ่านไปครึ่งทางแล้วฮะจะมาอีกไหมไหยี่สิบเหรียญโอเค โอเคอยู่ห้าเหรียญ เปิดไปน้ำยาโชคสิบเหรียญเหรียญออกดีอยู่เหรียญออกดีอยู่นะตราก็เหรียญหนึ่ง หนึ่งร้อยเหรียญโอ้โห กองที่ห้าสิบมาแล้วฮะหนึ่งร้อยเหรียญ สุดยอดไปเลยครับผมโอเคสรุปผลประกอบการนะห้าสิบกล่องนะตอนนี้นะ ไหสองใบเหรียญ อย่างเยอะเลยดีดีดีอยู่มาขออีกสักใบหนึ่งมาไห ตาโลลิแกครับผมอ่า ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็เป็นบัฟนะฮะใส่ปุ๊บมีโอกาสได้เหรียญก็บลินในเวลาที่ได้เล่นด่านกิจกรรมเนาะตามนี้อ่ะเปิดต่อน้ำยาทีอาร์ไม่ต้องเอามาครับไม่ต้องเอามา โนริแกเพิ่มอ่ะหูโนริกาสองแบบเลยฮะ แดงน้ำเงินมาสองสีเลย อ่ะเปิดต่อครับหายมาหน่อย หายมาหน่อย หายอีกสักใบหนึ่งมา อือไม่มาครับ มาหน่อยมาหน่อยโอเค โอ้ย มาหน่อยไห ตากับเหรียญ โอเคโอเคสิบเหรียญอ่ะ สิบเหรียญสิบเหรียญเป็นยี่สิบเหรียญ เปิดต่อยี่สิบเหรียญ ตาอีกสอง อ่าเหรียญห้าตาอีกหนึ่ง อีกห้าอีกหนึ่ง สิบเหรียญถุงมือโอเคเก็บไว้ก่อนโอ้โหตัว reset ไม่อยากได้เลย ไม่อยากได้เลยตัว reset กระดานฮูมงเนี่ยไม่ได้ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว โอเค เจ็ดสิบกล่องผ่านไปตราโอ้โหตรามาเยอะมากครับ ตรามาเยอะมากจริงๆห้าเหรียญตราอีกหนึ่ง มาแทบทุกกล่องเลยนะ อาโนริแกครับผมอ่า ตราอีกสาม ตราหนึ่งตราอีกสามก็เป็นสี่ เปิดไปดอกบักวีด เพิ่งจะมาฮะเพิ่งจะมาครับ โอเค เหรียญเหรียญโอเคสิบห้าเหรียญสองกล่องติด โอเคห้าเหรียญกับหนึ่งอันหนึ่งอันสองอันจะหมดแล้วจะหมดแล้วครับ จะหมดแล้วยี่สิบกล่องสุดท้ายเปิดไป ไม่มาฮะกอง กองไห ไหมาหน่อยครับไหมาหน่อยเอาขายอีกแล้ว กองเท้าครับโอเคเก็บไว้ เก็บไว้อุ้ยห้าสิบเหรียญก็มาครับถุงมือ นั่นแหละฮะ เปิดไปที่ อาร์ กอบลิน เหรียญเหรียญ จะหมดแล้วจะหมดแล้วน้ำยาโชคสิบเหรียญ ห้าเหรียญตราสาม ปึ๊บ ออกมาตราโอ้โหมาตามาอย่างเยอะมาสิบกล่องสุดท้ายเปิดไปฮะไหมาไหม ไหมาไหมไม่มา เปิดมาโอ้ชอบค้างจัง เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมค้างบ่อยจังโอเค ห้าเหรียญตราหนึ่ง เจ็ดกล่องสุดท้ายเปิดไป ไม่มาฮะ ไหไม่มาไหไม่มาสิบเหรียญเป็นเป็นสิบห้าเหรียญไปโอ้โหน้ำยาที่อามาส่งท้ายอีกโอ้ยตายโอ้โหน้ำยาไหไม่หนึ่ง สวยครับสามไหแล้ว สามไหแล้วฮะสามไหแล้วเปิดไป มาไหมไม่มาสองกล่องสุดท้ายมาอีกไหมไหอีกหนึ่งใบ กล่องสุดท้ายเปิดไป ห้าเหรียญแล้วก็เขาอีกหนึ่งโอเคโอ้โหเป็นหลักพันเลยฮะเหรียญตอนนี้มา หายสามใบครับผม ขอผ้าคอผมเคยได้โคมไฟผู้ผีมาแล้วนะฮะจากการเปิดนอกรอบมามาซะหน่อยขอเหอะขอคอหรือไม่ก็อันนี้ก็ได้นะเศษนี้ก็ได้คือทุกอย่างดีหมดนะ ได้อันนี้ซ้ำก็ไม่เป็นไรนะมา ใบที่หนึ่ง ไปฮะ เศษสองเศษครับผมอ่า ใบที่สอง ผ้าพันคอมาหน่อยผ้าพันคอเศษอีกหนึ่ง มาใบสุดท้ายแล้วครับผม ใบสุดท้ายสามสองหนึ่งไปฮะ ค้างโอ้โหได้แต่เศษครับผม ก็นะเอาไว้แลกเป็นชุด ดับเบิล เอส ได้นะก็สรุปผลประกอบการนะก็ได้ถุงมือมาประมาณทั้งหมดสี่อันเปิดไปแล้วหนึ่งอันรองเท้าหนึ่งเขาสามนะฮะ ก็เนี่ยชุดมาเพิ่มอีก ก็เหรียญมาเป็น พันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญก็ถือว่าใช้ได้ครับผมกล่องนี้เหรียญออกเยอะอยู่แล้วก็ดอกบัฟวีดก็ได้มาพอสมควรอยู่ แต่ส่วนใหญ่ออกแต่ตราครับผมตราเยอะมากครับ ตราเยอะมากจริงๆดูสิคุณ แล้วก็โนริแกสองสีก็ได้มาอยู่ โอเค ก็มีเท่านี้แหละฮะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเนาะหนึ่งร้อยกล่อง ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปนะครับผมคราวหน้าอาจจะเปิด สองร้อย กล่องหรือไม่ก็ สามร้อย กล่องนะขอเวลาฟาร์มเพิ่มก่อน โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝาก follow ที่ช่อง Titleboyz นะครับผม ทั้ง Twitch ทั้ง YouTube เลยนะพบกันใหม่คลิปนะครับผม บ๊ายบาย เย้ ยอนโอยิ้มสวยมากๆเลย